สวัสดี ชื่อของฉันคือมีอา คุณรู้จักเรื่องราวของเด็กที่ตะโกนร้องว่ามีหมาป่ามาหรือไม่ อะไรทำนองนั้น และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน ครั้งหนึ่งตอนที่อยู่ที่โรงเรียน ฉันเหนื่อยมากๆและอยากกลับบ้าน แต่ฉันออกจากโรงเรียนตามชอบใจไม่ได้ ดังนั้นฉันเลยพยายามหาข้ออ้าง ฉันทำเหมือนว่าฉันปวดท้อง และหลังจากไปห้องพยาบาล นั่นคือจุดที่ทักษะการแสดงของฉันฉายแวว ฉันได้กลับบ้านฉันประหลาดใจมากว่าการหลอกครูให้เชื่ออะไรสักอย่างนั้นทำได้ง่ายดาย หลังจากนั้นฉันจึงใช้วิธีแบบนี้บ่อยๆ บางครั้งก็ใช้วิธีแต่งเรื่องใหญ่โต เพราะอะไรฉันถึงทำการบ้านหรือข้อสอบไม่ได้ เพราะเจ็บมือ และเพื่อให้การแสดงนั้นสมจริง ฉันถึงขนาดพันผ้าพันแผลที่มือไปโรงเรียน ครั้งอื่นๆที่ฉันอยากโดดเรียน ฉันบอกว่าลืมกุญแจ หรือไม่ก็ต้องไปหาหมอ และใช่ ฉันถึงขั้นปลอมเอกสารให้ครู เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่าฉันไปหาหมอมาจริงๆโดยส่วนมากฉันจะกลับบ้าน หรือไม่ก็ไปบ้านคุณยาย เพราะยายจะทำอาหารในแบบที่มีแต่ยายเท่านั้นที่ทำได้ ฉันรักคุณยายเพราะเราเหมือนกันมาก เราทั้งคู่มีอารมณ์ขันแบบตลกร้าย และชอบเรื่องตื่นเต้นท้าทายแบบเดียวกัน ดังนั้นท่านจึงมักหัวเราะ เวลาที่ฉันเล่าให้ฟังว่าคราวนี้ฉันโดดเรียนมาด้วยวิธีอะไร ถึงอย่างนั้นท่านก็ยังบอกว่าไม่ควรทำแบบนั้นบ่อยเกินไปตอนนี้ฉันละอายใจกับเรื่องนี้มากแล้ว แต่ครั้งหนึ่งฉันเคยอยากไปดูหนังเรื่องใหม่ และช่วงหัวค่ำโรงหนังก็มักแออัดจอแจ ดังนั้นฉันจึงโกหกว่าคุณย่าของฉันตาย และฉันต้องไปงานศพท่าน ดังนั้นครูจึงให้ฉันออกมา คุณอาจถามว่าทำไมฉันถึงทำแบบนั้น และก็คงเพราะวิธีเดิมๆของฉันใช้ไม่ได้ผลแล้ว คือแบบนี้มีอยู่วันหนึ่งที่ฉันต้องรายงานหน้าชั้นและฉันไม่พร้อม เพราะงั้นฉันเลยทำสิ่งที่ทำได้ดีที่สุด คือพันผ้าพันคอมาและแสร้งทำเป็นไม่มีเสียง ฉันทำแบบนั้นอยู่หลายวันก่อนการรายงานหน้าชั้นทุกคนจึงเชื่อฉัน ใช่ ฉันหลอกแม้กระทั่งเพื่อนร่วมชั้น ดังนั้นจึงไม่มีใครสงสัยอะไร ฉันถูกจับได้เพราะอุบัติเหตุล้วนๆ เก้าอี้ของหนึ่งในเพื่อนร่วมชั้นมีเสียงดังเอียดอาร์ตระหว่างวิชาหนึ่ง เขาจึงเปลี่ยนกับอีกตัวที่ดีกว่า แต่แล้วเขาก็บังเอิญทำเก้าอี้ทับนิ้วเท้าฉันตอนลากตัวใหม่มา และฉันก็กรีดร้อง ทุกคนรวมถึงครูมองมาที่ฉันด้วยอาการตกตะลึง สิ่งเดียวที่ฉันพูดออกมาคือ ว้าว เสียงฉันกลับมาอย่างปาฏิหาริย์เลย ไม่จำเป็นต้องพูดต่อเลยว่าคุณครูไม่เชื่ออะไรฉันอีกนับตั้งแต่นั้น เพราะฉะนั้นฉันจึงต้องเลิกทำการสอบสำคัญครั้งหนึ่งกำลังใกล้เข้ามา และฉันก็เตรียมตัวมาแล้ว ฉันตั้งใจเรียนจริงๆเพื่อให้ได้เกรดดีๆ และหลังจากนั้นคุณยายของฉันก็ตาย แค่นั้นเลย ฉันจะไม่ได้ยินเสียงท่านตอนฟังเรื่องของฉัน ได้ทานอาหารของท่าน หรือพบท่านอีกแล้วเรื่องนี้ทำให้ฉันเจ็บปวดมาก แต่การสอบของฉันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับงานศพเช่นกัน ดังนั้นฉันจึงคุยกับครูอธิบายสถานการณ์ให้ฟัง และเธอตอบว่า โอ้ คุณยายของเธอตายอีกแล้วเหรอ หรือเป็นคุณยายคนละคน พอได้แล้วมีอา เธอไม่มีทางหนีการสอบรอบนี้ได้ ฉันตกตะลึง แต่ก็รู้ว่านี่เป็นความผิดฉัน ไม่มีใครเชื่อฉันในสถานการณ์แบบนี้อีกแล้ว ฉันโทรหาพ่อแม่และอธิบายให้พวกท่านฟัง แต่พวกท่านโกรธที่ก่อนหน้านี้ฉันเคยใช้เรื่องคุณยายตายมาเป็นข้ออ้าง จึงบอกว่าฉันต้องจัดการเอาเอง โดยเฉพาะว่าพวกท่านกำลังยุ่งมากกับการจัดงานศพ ดังนั้นแผนสุดท้ายของฉันคือการเข้าสอบ ทำข้อสอบให้เสร็จ จากนั้นไปงานศพให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นไม่อาจรวบรวมสมาธิได้เลย น้ำตาของฉันหยดลงบนกระดาษ เพราะฉันไม่สามารถหยุดคิดเรื่องที่ว่าฉันต้องพลาดงานศพ เพราะฉันเป็นคนขี้โกหก แต่ฉันก็ยังพยายามจะทำข้อสอบให้เสร็จ ทั้งที่ไม่อาจคิดถึงอย่างอื่นได้นอกจากคุณยายของฉัน และน้ำตาก็ไม่ช่วยอะไร เพราะฉันเคยใช้วิธีนี้มาก่อน ครูจึงคิดว่าฉันแกล้งทำ ฉันไปหาคุณครูเงียบๆ แล้วบอกว่าได้โปรดให้หนูไปเถอะ คุณยายของหนูเสียชีวิต แต่เธอแค่ตอบว่าฉันไม่เชื่อเธอหรอกมีอา ไปนั่งและทำข้อสอบให้เสร็จ ฉันจึงต้องตัดสินใจ ยอมสอบตกในการสอบครั้งสำคัญนี้ที่จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อเกรดเฉลี่ยรวมทั้งหมด หรือจะพยายามทำข้อสอบให้เสร็จ และฉันก็ตัดสินใจว่างานศพของคุณยายสำคัญยิ่งกว่าข้อสอบ ฉันจึงลุกขึ้นแล้วออกจากชั้นเรียน แม้ครูจะไม่อนุญาตให้ฉันไป ฉันวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เปลี่ยนรองเท้าและเรียกแท็กซี่ ใช้เงินเก็บทั้งหมดเพื่อให้ไปถึงงานศพทันเวลา ทุกคนที่นั่นร้องไห้ และฉันร้องไห้หนักกว่าใคร ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณยายท่านไม่อยู่กับเราอีกแล้ว และสิ่งที่แย่กว่าคือ ฉันอาจจะต้องสูญเสียโอกาสสุดท้ายเพื่อบอกลาท่าน แม้จะเป็นแค่ในเชิงพิธีก็ตาม หลังจากนั้นไม่กี่วัน พ่อแม่ของฉันไปคุยกับครูนานมาก เพื่ออธิบายสถานการณ์ แต่ก็ทำให้รู้ด้วยว่าฉันโกหกไปมากมายขนาดไหน พวกเขาโกรธฉันมากจริงๆ ถึงพ่อฉันจะประทับใจนิดหน่อยก็ตาม และบอกคุณครูว่าพวกเขาจะเข้มงวดกับฉันให้มากนับจากนี้ ฉันได้เข้าสอบใหม่และสอบผ่าน และตอนนี้พ่อแม่จับตาดูพฤติกรรมของฉัน รวมถึงตรวจดูด้วยว่าฉันอยู่ที่โรงเรียนหรือไม่ ทั้งหมดนี้มันงี่เง่ามาก แต่ฉันเชื่อว่าคุณยายกำลังมองดูฉันอยู่บนสวรรค์ และหัวเราะที่สุดท้าย ฉันก็ทำให้ตัวเองเจอปัญหา หนูรักคุณยายนะ คุณยายเป็นคู่หูตัวแสบที่ดีที่สุดเท่าที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะมีได้เลย คุณเคยโดดเรียนด้วยวิธีไหน และคุณเจอปัญหาแบบไหนบ้าง แบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วย